นี่นะคะ ยามเช้าแบบนี้เราก็กำลังจะออกไป ทำงานเนาะ เราก็ว่าควายตัวหนึ่งหายไปไหน พอเราขับรถอ้อมเลี่ยงเมืองมานะคะ เจอหันมาดู มาเล็มหญ้าไม่รู้ว่าแปลงผักเละไหมเนี่ย ก็จะดื้อนะคะ ของขวัญกินอย่างสบายใจเลย เพราะว่า พ่อบ้านไปส่งนักเรียนแทนนะคะ ระหว่างที่เรา ถอนผักส่งลูกค้าแล้วก็ไปซื้ออาหารไก่ มาดูมะเขือเราจะเหลือไหม นี่แปลงกวางตุ้งไม่รู้นางย่ำหรือเปล่าเนาะ ฮะ ของขวัญ ไม่เอาเรื่องนะเองเนี่ย มันใช่ที่ไหม ไป ไปเลย แน่แน่มะเขือฉัน ไป ไปไปไปยังไม่ถึงเวลา แหมทอดน่องมาเลย โอ้ยตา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 ย ดื้อนะ โอ้ย มาดูมะเขือสำรวจมะเขือว่าโอ้ คอยยังชั่วมะเขือยาวยังอยู่ นี่นะคะ นางชอบลุย นี่แปลงมะเขือเรา หนุนไล่ไปอยู่กับฝูงแล้วดูซิจะกลับมาอีกไหม เข้าคอกแล้วมา ชิวมากเลยนะ ชิวมากเลยเธอ แปลงผักฉัน นั่นนะคะ เข้าไปแล้ว ยังมองอีกไปกินนมต่อ นางยัง นี่นะคะ กินนมต่อโน่นไปหาแม่ในคอกแล้ว นี่ความซนของควายในสวนเรานะคะ ก็นางชอบมาเดินทอดน่องอยู่ในสวนผัก แล้วก็ต้นฝรั่งพวกมะเขือเราเนี่ย ไอเราก็สงสัยนะ ทำไมมะเขือเราตายไก่หรือควายเนาะ หายสงสัยแล้ว ไปค่ะ วันนี้ก่อนจากการฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ สวนข้างบ้านเกษตรผสมผสานด้วยนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ โอ้มะเขือยาวยังอยู่ค่อยชั่ว